สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ฟ้าจะพาทุกท่านมาชม นิสสัnkicks นะคะ สีดำนะคะ รุ่น V นะคะ รุ่นนี้เรียกได้ว่าสวยงามสปอร์ตและดูดุดันมากๆเลยค่ะ กระจังหน้าสีดำสวยงามมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ ตัวนี้มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกด้วยนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้าเรียกได้ว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าพามาดูรอบคันกันนะคะ ตัวนี้เป็นลายล้อแม็กของรุ่น V นะคะ ถัดมานะคะ รุ่น V ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคันตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวฟ้าพามาชมด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ปุ่มนะคะที่ไว้ใช้เปิดและปิดรถนะคะ เชิญชมด้านหลังได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ด้านหลังนะคะออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าโคมไฟนะคะ ตัดกับตัวรถได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ออกแบบมาเป็นสีดำสปอร์ตได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ 4 จุดเลยนะคะ เพิ่มความมั่นใจนะคะ ในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะฟ้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าฟ้าจะพามาชมภายในกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ